เรามาดูความแตกต่างของตัว Xiaomi Smart Band สิบ แล้วก็ Xiaomi Smart Band เก้า ในส่วนเมนูการตั้งค่านะครับ ด้านซ้ายนะครับ Xiaomi Smart Band สิบ นะครับ ด้านขวา Xiaomi Smart Band เก้า นะครับ เมนูตั้งค่านะครับ ความแตกต่างก็คือในส่วนของเวลานะครับ ตัวเลขเวลาตัว Xiaomi Smart Band สิบ ก็จะมีความโค้งตามขอบจอนะครับ แล้วก็หมวดเมนูนะครับ มีไอคอนด้านหน้านะครับ แต่จุดที่ Xiaomi Smart Band เก้า น่าสนใจก็คือตัวการแสดงผลแบบเต็มบรรทัดนะครับ Xiaomi Smart Band สิบ บางตัวนะครับ ถ้าอักษรเกินกรอบหน้าจอก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะดูเกะกะนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ บางคนไม่มีผลไม่ได้สนใจส่วนนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ตัว Xiaomi Smart Band สิบ มีการแชร์ เอส อาร์ นะครับ ได้ด้วยนะครับ นะครับคือความแตกต่าง แล้วก็ความโค้งมนของพื้นหลัง ตัว Xiaomi Smart Band สิบ ก็มีความโค้งมนในส่วนของ Radius หรือว่าองศาของมุมนะครับ โค้งมนกว่านะครับ นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ในส่วนของแอปตั้งค่าในตัวเครื่องทั้งสองตัวนะครับ ใครสนใจ Xiaomi Smart Band สิบ ดูในตะกร้าได้นะครับ